สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ หกร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับด้วยการเล่นเกมนะครับได้เงินจริง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับการหาเงินฟรีหาเงินออนไลน์เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดการสร้างรายได้จากแอปนี้กันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้เราจะมาสอนหาเงินนะครับ หาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ใครที่ต้องการหารายได้เสริมนะครับ ผมนะลองดูวิดีโอนี้ก่อนนะครับ เผื่อว่าจะมีโอกาสที่เรานั้นสามารถที่จะหารายได้เข้ากระเป๋าของเรานะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับสามารถถอนได้เข้ากระเป๋าของ True Money Wallet นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมแอป True Money Wallet เอาไว้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็นะครับในส่วนตอนนี้นะแอป True Money Wallet จัดกิจกรรมแจกเงินฟรีรับสูงสุดอยู่ด้วยกัน ห้าพัน บาททุกคนนะ ก็สามารถที่จะมาดูในส่วนของแอปนี้ไอคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็สอนวิธีการรับแล้วนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่เราจะมาอัปเดตในส่วนของการหาเงินเข้า True Money Wallet มีชื่อว่าแอป Crazy Hero นะครับ ก็นะครับตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็รีวิวได้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับ มีคนรีวิวทั้งสิ้นอยู่ที่ สี่พัน รีวิวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะติดอันดับหนึ่งในหมวดหมู่ฟรียอดนิยมในปริศนานะครับอ่ะกดคำว่าเล่นเลยนะคะ ก็อันนี้ทุกคนนะผมก็ถอนเงินไป หกร้อยสี่สิบสี่ บาทจากการที่ผมนั้นใช้เหรียญสีเหลืองตรงนี้ทุกคนนะ ก็ใช้เหรียญนี้แหละนะครับ ถอนเงินไปนะ หกร้อยสี่สิบสี่ บาทด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะ ก็วันที่ หก เดือนเมเอ่อเดือนเดือนธันวาคมนะ สองพันยี่สิบสาม ก็คืออันนี้เลยนะครับ เงินเข้ามาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้า นาทีด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็สร้างรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ด้วยกัน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วจากแอปพลิเคชัน Crazy Hero นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับอัปเดตนะในส่วนของการถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็ผมนั้นนะครับต้องรอคิวอีกประมาณ สี่สิบ คิวเท่านั้นก็จะสามารถที่จะบรรลุในการถอนเงินนะ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าการถอนเงินรอบที่ สาม ของผมในครั้งนี้ จะสามารถถอนเงินได้หรือเปล่าตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็นับเดี๋ยวเรานับมาหาเงินกันนะครับ วิธีการหาเงินก็คือเล่นเกมทุกคนนะ เราเล่นเกมแบบนี้ทุกคน อ่า พอเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะ แบบนี้เลย มันมีในส่วนของสมบัติตกเข้ามานะ เราก็ พยายามเอาสมบัติให้ได้พอเราได้สมบัติแล้วเราจะได้รับในสองเงินสีเขียวสิบบาทนะอันนี้คือเงินจริงๆสิบบาทนะต้องสะสมให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราถึงจะสามารถถอนได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตรงนี้นะแล้วก็อันนี้คือเหรียญนะครับต้องสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญถึงสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ด้วยกันสิบบาทนั่นเองนะครับผมนะก็ให้เรากดคำว่ารับตรงนี้แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับผมนะแต่ถ้าเราไม่อยากรับนะเรากดตรงนี้เราจะรับเป็นเพียงแค่สองบาทเองนะครับผมนะคือสองบาทในสองเงินสีเขียวนะครับตรงนี้เนาะโอเคทุกคนนะครับเราก็เล่นเกมต่อไปเลยเนาะซึ่งเกมนะครับเรามาดูตรงนี้ที่เป็นหีบสมบัติตรงนี้นะครับ เกมนะครับตรงนี้เขาบอกว่าถึงเลเวลสองร้อยสี่สิบเดี๋ยวผมจะเล่นให้ถึงสองร้อยสี่สิบแล้วก็มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับตามนี้เลย นี่ทุกคนนะ อ่านี่ตอนนี้เลเวลสองร้อยสามสิบห้าแล้วนะครับเราจะเล่นจนถึงเลเวลสองร้อยสามสิบเอ่อสองร้อยสี่สิบนะครับอ่าตรงนี้ผมจะไม่สนโอ้ถ้าผมกดไม่สนใจนั่นเงินของผมจะติดลบอยู่ด้วยกันหกร้อยเก้าบาทเลยทีเดียวฉะนั้นผมต้องกดคำว่าปล้นเขาแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะจากการที่เราจะติดลบเมื่อกี้ได้มาเพิ่มอีก สิบเก้าบาทจุดเก้าสิบสาม สตางค์กดคำว่ายินดีรับนะครับแล้วก็กดเล่นต่อไปเลยนะครับอ่ะด่านนี้ง่ายๆทุกคนนะ แบบนี้เลยนะถ้าใครที่ดูอยู่นะครับก็ทำตามได้เลยตรงนี้นะครับอันนี้ก็กดนี้เลยเนาะผมจะไม่ดูวิดีโอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ใช้เวลานานเกินไปนะครับผมนะอ่าเรียบร้อยทุกคนนะผ่านไปแล้วนะครับในส่วนงานนี้นะครับก็อันนี้คือเป็นในส่วนด่านที่สองร้อย สามสิบแปดนะก็จะขึ้นเป็นสองร้อยสามสิบเก้าแต่เดียวนะครับอันนี้ก็ ต้องให้มันบรรลุในส่วนของไฟก่อนนะครับ โอ้ พลาดทุกคนนะผมกดพลาดเมื่อกี้นะ เราต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดตรงนี้ไปแล้วก็ตรงนี้นะครับ มันก็เลยจะหล่นที่น้ำแบบนี้เนาะแล้วก็ปล่อยตรงนี้แล้วก็ชนะเลยทุกคนนะเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องรอก่อนโอเคเรียบร้อยทุกคนนะผ่านด่านนี้ไปนะรับไปเลยตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้คือถ้าเราปฏิเสธอันนี้คือปฏิเสธได้นะ อันนี้คือปฏิเสธได้เลยนะครับ แล้วก็ด่านนี้ล่ะก็แบบนี้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อย กระโดดลงมารับในส่วนของหีบสมบัตินะครับตอนนี้เราก็ผ่านด่านแล้วนะครับอยู่ด้วยกันด่านที่ สองร้อยสี่สิบนะครับกด start ไปเลยนะจะมีด่านให้เราเล่นหรือเปล่าอ่ะมีทุกคนนะ มีด่านให้เราเล่นนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเจ้าหญิงของเรา ปุ่มอ่าเรียบร้อยนะครับ พอถึงด่านสองร้อยสี่สิบแล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะกดตรงนี้เลยนะครับอ่านี่ทุกคนนะของผมนะบิลของผมนะหกร้อยสี่สิบสี่บาทนี่ทุกคนนะเป็นบิลนี้เลยเนาะ ยินดีรับนะครับอ่า โอ้มีอีกทุกคนนะแต่ว่าตรงนี้คือเป็นในส่วนของภารกิจนะภารกิจที่เขาให้เรานั้นคือแค่สองร้อยสี่สิบนะตรงนี้ก็รับไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกคนอ่ารับไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ตรงนี้ ก็จะไม่มีแล้วในส่วนของภารกิจของเงินสีเขียวนะแต่ว่ามันจะมีแค่ภารกิจของเงินสีเหลืองนะครับอ่าซึ่งเงินสีเหลืองตรงนี้สามารถที่จะมารับได้ทุกวันด้วยการเล่นเกมสิบเกมต่อวันแล้วก็ดูวิดีโอสิบวิดีโอต่อวันแล้วก็เชิญเพื่อนสองคนต่อวันจะได้อยู่ที่ สองพัน เหรียญนะครับเราทำไปห้าวันติดต่อกันเราก็สามารถถอนได้แล้วอยู่ด้วยกันสิบบาทนะครับตรงนี้เนาะอ่ะประมาณนี้อันนี้ก็คือจะได้คำตอบแล้วว่าถ้าเล่นไปจนถึงเลเวลสี่สิบหรือไม่ก็ เกินเลเวลสี่สิบจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพียงแค่ว่าไม่มีกิจกรรมของการแจกเงินสีเขียวตรงนี้เท่านั้นเองนะครับผมนะส่วนคนที่ ต้องการหาเหรียญสีเหลืองอีกนะก็จากการที่ผมถอนนี่คือเป็นเหรียญสีเหลืองนะคลิปนี้ก็จะเน้นในสองเหรียญสีเหลืองก็มาดูตรงนี้ทุกคนนะรับไปยี่สิบห้าเหรียญรับไปยี่สิบห้าเหรียญรับไป เจ็ดพัน เหรียญตรงนี้นะแล้วก็อันนี้คือรับไป สามพันห้าร้อย เหรียญด้วยกันตรงนี้ก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้นะก็อันนี้ผมรับไปแล้วอยู่ด้วยกันสองล้านกว่าเหรียญแล้วทุกคนนะหรือประมาณ สองพัน กว่าบาทนะส่วนตรงนี้คือการทำภารกิจนะอ่ารับไปสิบแปดบาทนะครับนี่ทุกคนนะส่วนนี้คือการดาวน์โหลดแอปผมไม่ทำนะภารกิจนี้อันนี้ดูวิดีโอไปห้าวิดีโอนะครับแล้วก็อันนี้คือเสร็จสิ้นงานโต้ตอบก็คือเป็นส่วนของงานนี้นั่นเองนะทำไปห้างานด้วยกันนะก็จะได้รับในส่วนของเงินสีเขียวอยู่ด้วยกันยี่สิบเอ็ดบาทจุดสามสิบสองสตางค์ด้วยกันแล้วก็ถ้าเราเล่นนะจนครบสามสิบด่านต่อวันจะได้อีกสามสิบบาทจุดสี่สิบหกสตางค์ด้วยกันนะผมแอปนี้เล่นง่ายนะหาเหรียญก็ง่ายนะหาเหรียญสีเหลืองก็ง่ายหาเหรียญสีเขียวก็ง่ายเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็หากว่าถ้าหากว่าใครที่สนใจนะครับ ลองดูนะเพราะว่าแอปนี้มีคนเล่นเยอะมากทุกคนนะแอปนี้นะมีคนเล่นเยอะมากเนาะก็ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่านะครับในส่วนนี้ผมก็มาอัปเดตแล้วทุกคนนะก็สามารถที่จะทำเงินได้จริงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็คลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ